สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เราตั้งใจจะมาเก็บใบก้ามปูแล้วก็ใบมะขามค่ะ เอาไปผสมดิน แต่ระหว่างทางนะคะ เราก็ได้เจอน้องหมาค่ะ จากการสอบถามเด็กๆที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็รู้มาว่าน้องหมาตัวนี้นะคะ เด็กๆตั้งชื่อให้ว่าหมีค่ะ น้องเนี่ย น้องหมีเนี่ยเป็นหมาจรนะคะ หลงมาค่ะ แล้วก็มาอาศัยบ้านเด็กๆอยู่ เด็กๆก็ให้ข้าวให้น้ำเนาะ ซึ่งเราก็มาเจอแล้วก็ดูเห็นจากอ่าสภาพน้องเนี่ย ก็คือน้องน่าจะเป็นโรคผิวหนังหรือว่าขี้เรื้อนนะคะ เด็กๆก็ไม่มีเงินพาไปรักษาเนาะ เพราะว่าก็แค่ให้ข้าวให้น้ำ อืม พอน้องมาขออาศัย ถ้าเราเห็นเราสงสาร เพราะเราก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเนาะ ชอบหมาชอบแมวนะคะ เราเลยจะพาน้องไปรักษาค่ะ อันนี้ก็เป็นเด็กๆที่ดูแลน้องหมีนะคะ อยากจะให้เด็กๆเนี่ยอุ้มน้องหมีขึ้นรถเนาะ เราจะพาไปรักษาในที่คลินิกรักษาสัตว์ในอำเภอนะคะ ไปค่ะ อยากว่าให้น้องอ่าเอาผ้าจับนะคะ แล้วก็อุ้มขึ้นรถ ก็น้องหมาเมื่อกี้ก็ดูเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าเอ้ยจะพาหมีไปไหนนะ ไปด้วย ไปรักษากันนะน้องหมี หมาอะไรชื่อหมีเนี่ย สรุปจะเป็นหมาหรือหมี อ่ะปิดดีๆนะลูก ก็กำลังพาน้องหมี เอ้ยน้องหมาไปรักษานะคะนี่เราก็มาถึงคลินิกรักษาสัตว์นะคะ ในตัวอำเภอแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะลงไปนะคะ คุยกับคุณหมอ คุณสัตวแพทย์ว่า เออเนี่ยต้องรักษายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวนอน นอนนิ่งเลย นี่นะคะ คุณหมอก็ได้ออกมาดูอาการนะคะ ว่าจะต้องรักษายังไงนะคะ ก็คุณหมอบอกว่ามีการรักษาสองอย่างก็คือฉีดยาแล้วก็กินยาด้วยหรือว่าอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือพามาฉีดยาทุก สิบสี่ วันจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ ซึ่งเราก็เลือกทาการรักษาทะแบบที่สองนี้ก็คือฉีดยาทุก สิบสี่ วันค่ะ เพราะว่าน้องๆที่ดูแลนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะมาป้อนยาน้องหมีเนาะ เราก็เลยเลือกการรักษาแบบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรับน้องหมีเนี่ยทุก สิบสี่ วันพามาฉีดยาค่ะเนี่ยก็เดินเข้าไปในคลินิกแล้วเนาะ อ๋อ อุ้ม ค่อยๆนะ เราก็ต้องเข้าไปในคลินิกนะคะ ทำประวัติ แล้วก็ชั่งน้ำหนักค่ะ ก่อนที่คุณหมอก็จะทำการฉีดยาให้นะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ้มน้องหมีมาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ไปดูน้องหมีนะคะ ก็ดูมีแรงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ฉีดยาแล้วดูมีแรงขึ้นเลย เราก็จะพาน้องหมีไปส่งบ้านนะคะ ก็หลังจากที่ฉีดยาเสร็จนะคะ แล้วก็พาน้องหมีมาส่งบ้านค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ
เฮ้ยมันจะโดดลงเองเหรอ นี่ไงเจ้าของ อ้าวโดดเองให้มีแรงโดดละ อ้าวกลับแล้วเด้อ กลับแล้วนะ อ้าวหมี ไป
พ่อบอกว่าให้พาไอ้หมีลงแล้วเอาพ่อขึ้นรถแทน
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ไปเก็บใบก้ามปูใบมะขามนะคะ เพราะว่าพาน้องหมา ไปหาหมอนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับพวกเราฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ